I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. I could do this all day, I could hear them all hate. Don't care what they all say, I'm gonna do it my way. Got 'em like, whoa, I got 'em like, whoa. Got 'em like, whoa, I got 'em like, yeah.
เอาแล้วขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่เกม One Piece Bounty Rush อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมจะมาเล่นแรงค์สักตาสองตาก่อนก่อน stream นะครับผมผม stream ประมาณสี่ห้าโมงเย็นมั้งครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ stream หรือเปล่านะถ้าถ้า stream ได้มันก็ผมก็จะ stream นะครับผม มันบอกว่าต้องรออีกสามชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมจะรอถึงตอนนั้นแหละถ้าเกิด stream ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม วันนี้ผมจะลง rank ด้วยอาคาและโรเจอร์นะครับผมเป็นคู่ที่เทพที่สุดในเกมสำหรับผมแล้วนะ แท็กก็ประมาณนี้นะคนดูหกแท็กห้าแท็กหกแท็ก ไอแท็กนี้มันขาดอะไรวะเนี่ย เออช่างมันเถอะคนดู ผมไม่รู้จะใส่แทนอะไรดีนะ เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับผม ในเกมนะครับผมตอนนี้ก็ กลัวโดฟานะครับผมผมอาคาเป็นตัวที่แพ้โดฟาอย่างมากนะครับผม กับอุนติอุนติตัวดีอีกตัวหนึ่งเลย โคตรเกลียด แต่ถ้าเกิดเล่นเล่นแบบเล่นดีๆก็เราก็แพ้ลูฟี่กับอุนติไม่มากนะครับผมไอตัวที่เราสู้ไม่ได้คือเลยคือโดฟามิงโก้นะ อุ้ยโอ้มันเตะมาทางนี้เหรอเนี่ย ผมนึกว่ามันเตะไปทางนู้นซะอีก จะดอดก็ดอดไม่ได้โอ้โหเวรกรรม ชิกิมึงต้องเจอกู มึงต้องเจอกูชิกิ ไปไหนของมันวะ โอ้ยเพื่อนไม่กันธงอ่ะ ใช้ไม่ได้เลยนะ เอ้าผมนึกว่ามันจะไปล็อกชิกิให้ผมนะ เออไม่เป็นไรได้นี่มาก็ดี เอาเอ้ยโดฟาเหรอวะ หืม ขออนุญาตหนีนะครับผมหนีก็หนีไม่ได้ด้วยตันทางแล้วเอื้อ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรทีมผมก็ยึดธงได้อยู่แล้วก็โดนยึดคืนนะครับผม มันต้องเอาโรเจอร์มานะเจอไอ้พวกนี้ ก็มาเดก็มาเดก็มาเดครับ โอ้โหผมโดนอะไรวะเนี่ย ดูฟ้าแรงขนาดนี้เลยเหรอคนดู มันติดคีย์หรือมันอะไรวะ โอ้ไม่ได้เล่นนานก็จะเออเออหน่อยนะ จิกกี้แตกแตกไหมเออ ไม่ได้เล่นนานผมเล่นอย่างเออเลยคนดู เฮ้ยไปต่อยอะไรของมึงเนี่ยไม่ล็อกเป้าให้กูวะ โอ้ย ลงมาดิโรเจอร์จริงๆเรายืนบวกกับโรเจอร์อย่างนี้มันไม่ใช่ อะไรที่ถูกต้องนะผมเพราะว่ามันจะสามารถใส่ skill ใส่เราจนตายหาได้นะผม ตายไปซะให้โง่เออ ข้างล่างโดนว่ะเดี๋ยวผมขอไปข้างบนดีกว่า ก็มาดิครับ เฮ้ยผมตีผิดทางขออนุญาตหนีนะผม เดี๋ยวตายนะ โรเจอร์พวกนี้มันเล่นเป็นนะคนดู เฮ้ยสวยสวยสวย สวยตายหมด ยึดเลยเพื่อน เฮ้ยโอ้โห เกินไปเปล่าตายหนึ่งตายสอง ตายสามโอ้โห ไม่เป็นไรนะคนดู มาคนดูตายที่สองนะผมก็แทบไม่ได้วอร์มมือมาก่อนเลยนะครับผม วันนี้ผมเพิ่งเล่นไปสองตาเอง รวมกับอีกสองตานี้เป็นเป็นสี่ตานะครับผม ยังไม่ได้วอร์มเลยอ่ะคนดูฝีมืออย่างกากเลย เล่นสดให้คนดูดูเลยนะเนี่ย ผมก็ไลฟ์ไม่ค่อยเป็นนะก็มีอะไรก็แนะนำกันได้นะครับผม โอซิกินมเด้งนมเด้งแตกไหม เฮ้ยรอมันนี้ว่ะ มาดิลูฟี่มาดิ เฮ้ยโอ้โหลืมไปสเน็กแมนมัน knockback ผมได้ ลืมไปไอ้นี่เล่นเป็น ขออนุญาตยึดนะผมไม่รู้จะยึดได้หรือเปล่านะ มีตัวมาเปล่ามีกราฟลงมาหนึ่งตัวนะผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนใครโดนใครดู โดนไปอุ้ยมันติดบูทอีก โดนใครโดนวะเนี่ยมาดิ โอ้ โดนฟาดทีเดียวหลับเลย ขอแก้มือกับโรเจอร์หน่อยนะคนดู โหทำไมผมโดนตบยับขนาดนี้วะ ผมไม่เคยเล่นแล้วยับขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ไม่ได้เล่นวันกว่าๆนี่ฝีมือตกขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย โทษทีเพื่อนโทษทีเพื่อนเราอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ สวยเพื่อนสวย มามายึดธงเพื่อนยึดธง ปึ๊บลบ ดึงธงครับดึงธง สวย หลบก่อนเพื่อนหลบก่อนเบนเอาเฮ้ยกูโดนได้ไงเนี่ย อืม เอาเฮ้ยลืมไปมันมันล้มอยู่มันแค่บั๊กเฉยๆนะตายไป ผมก็จะขึ้นไปเลยนะผมไปเล่นธงสองดีกว่าธงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นั่นมันเกิดไอ้ฟี่ไอ้ลูฟี่มันเกิดนะ โรเจอร์ยึดไป เออสกัดได้อยู่ สวย เฮ้ย นี่โรเจอร์ชาร์จแล้ว เอาดิทุบดิ เออ ชาร์จตีแตก ชนะครับผม เอาแล้วคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมผมก็มาเล่นวอร์มือก่อน stream นะคนดู ถ้าเกิดผม stream ได้ผมจะ stream ให้ดูนะก็จะ stream ดัน rank นะครับผมแล้วก็จะสร้างห้องเล่นกับคนดูสักสามสี่ตาพอละ ผมจะทดลอง stream เฉยๆนะเกิดวันว่างๆเดี๋ยวผมมา stream ใหม่นะคนดู ผมไม่รู้ว่ามันจะ stream ได้หรือเปล่านะก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะ ไปแล้วผมบ๊ายบาย